สวัสดีค่ะ เมย์นะคะจากช่อง Happypiglet ค่ะ ค่ะ ช่องของเรานะคะก็จะแนะนำเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ เราจะมาแชร์ไอเทมเด็ดๆนะคะ ที่เป็นไอเทมที่ใช้แล้วดีนะคะ วันนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะ ก็เมย์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเป็นสิวของเมย์เองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีเคล็ดลับความงามนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เมย์ใช้อยู่มาแนะนำด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาบอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะขอ เล่าถึงประสบการณ์การเป็นสิวของเมย์เองนะคะ แล้ววิธีการดูแลนะคะ ดูแลยังไงนะคะ เริ่มเป็นสิวตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ นี่ก็จะเล่าย้อนจนถึงตอนสมัยที่เริ่มเป็นสิวใหม่ๆเลยนะคะ ก็คือตอนที่เป็นประจำเดือนครั้งแรกเลยนะคะ ตอนอยู่จำได้ว่าอยู่ตอนมัธยมต้นนะคะ ตอนนั้นนะคะ เป็นสิว ที่ช่วงเป็นประจำเดือนเลยนะคะ เป็นเหมือนกันไหมคะว่าตอนที่เราเป็นประจำเดือนเราก็จะมีอาการแบบว่าสิวเห่อขึ้นใช่ไหมคะ ก็พี่ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าคือ ผิวหน้านะคะ ก็จะเป็นคนที่หน้ามันนะคะ ก็จะเป็นสิวผดๆนะคะ ขึ้นที่หน้าผากนะคะ ก็หมายถึงว่าตอนนั้นเราเริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ เราก็ทำให้ฮอร์โมนนะคะ มันพุ่งพล่าน มันก็เลยทำให้เราเริ่มเป็นสิวนะคะ แล้วก็ประกอบกับตอนนั้นน่ะ เราก็อยากหน้าใสนะคะ เราก็หาพวกโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ มาใช้มันแต่ว่า แรงเกินไปนะคะ มันก็เลยทำให้สิวนะคะผลักออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสิวกรรมพันธุ์ เพราะว่าตอนเด็กๆนะคะ คุณแม่ก็เคยบอกว่าแม่ก็เคยเป็นสิวมาก่อนนะคะ ก็คือ น่าจะเป็นกรรมพันธุ์มาจากคุณแม่ด้วยนะคะ พอเข้าช่วงมหาลัยนะคะ ช่วงที่เป็นเฟรชชี่นะคะ หน้าใสแบบว่าคนรอบข้างเรานะคะ เราก็เห็นเพื่อนๆเนาะ ทำไมเขาหน้าใสกันจังเลยอ่ะ เฮ้ยใช้อะไรเราก็ไปถามเขานะคะ ก็บอกว่านี่ใช้ครีมอันนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นครีมในเน็ตค่ะเพื่อนๆ เราก็ไป search ดูเลยนะคะว่า ครีมในเน็ตที่เพื่อนบอกเนี่ยมันคือครีมตัวไหน เราก็เลยสั่งมาใช้เลยค่ะ ปรากฏว่า มันก็ใช้ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ไม่กี่สัปดาห์ค่ะ หน้ามันแบบว่าดีขึ้นนะคะ จากที่เราเคยเป็นสิวแบบเม็ดเล็กๆนะคะ ก็สิวก็ยุบดีขึ้นเนาะ ใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ หน้าใส ใช้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะคะ แล้วก็ครีมมันหมดเราก็เลยไม่ได้ใช้ต่อนะคะ ปรากฏว่า ทำให้เรานะคะกลายเป็นว่าสิวอักเสบขึ้นเต็มหน้าเลยนะคะ จากที่หน้าใส ตอนนั้นนะคะ เราก็กลุ้มใจมากเลยเนาะว่าทำไมสิวขึ้นน่ะ เสร็จแล้วเราก็ไป ดูนะคะ ที่แท้ครีมตัวนั้นมันเป็นครีมอันตรายนะคะ เป็นครีมที่มีสารสเตียรอยด์ค่ะ ซึ่งแบบเฮ้ย เราแบบตกใจมากๆเลยนะคะ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าครีมในนั้นน่ะ เป็นครีมที่มีสารสเตียรอยด์นะคะ แล้วเราก็ หลงเชื่อคำโฆษณา แล้วก็ดูรีวิวเขาทำไมหน้าใสกันเร็วจังเนี่ยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็น ความผิดพลาดนะคะ ที่อยากจะออกมาเตือนน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ ที่ คิดว่าเราดูรีวิวในเน็ตแล้วเห็นเขาใช้แล้วหน้าใสด่วนอะไรแบบนี้ใช้แค่ไม่กี่สัปดาห์แล้วหน้าใสต้องพึงระวังไว้เลยนะคะ ว่าอาจจะมีสารอันตรายนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้ ไม่คุ้มนะคะในการที่จะรักษานะคะ ทำให้พี่ต้องกลับไปหาหมอที่คลินิกนะคะ ต้องกินยารักษาสิว แล้วก็ใช้ยานะคะ หมดค่าหมออะไรนะคะ เยอะแยะมากเลยนะคะ รักษารอยสิวหลุมสิวนะคะ เยอะแยะมาก พอสิวมันเริ่มสงบลงนะคะ พี่ก็ได้การแนะนำจากพี่คนหนึ่งนะคะ พี่คนนี้นะคะก็ มา นำเสนอแบบว่าจะมาร์กหน้าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ อยากที่จะหน้าใสเร็วๆเนาะ ตอนช่วงนั้นน่ะก็คือหาหมอบ้าง แต่ว่าเราไม่ได้ไปตลอดนะคะ เราไปรู้จักพี่คนนี้บังเอิญนะคะ ตอน อยู่ที่มหาลัยนะคะ แล้วเขาก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ให้เราลองใช้ เขาบอกว่าถ้าใช้ตัวนี้แล้วนะคะ ก็จะหน้าใสเหมือนกับคนนี้เลยนะคะ เขาก็มีคนที่ใช้ ตัวคนเป็นๆนะคะ มาแนะนำมา ยืนยันให้เราเห็นนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยใช้ตัวนี้แหละ แล้วมันก็ทำให้ หน้าเราอ่ะหน้าใส แต่ช่วงแรกอ่ะมันจะผลักออกนะ ก็คือเราต้องทนใช้ไปก่อนอ่ะ ให้สิวมันผลักออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เชื่อเขานะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราอยากที่จะหน้าใสเหมือนเขานะคะ พอเราใช้แล้วก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่านะคะ ก็คือสิวมันก็ เป็นหนักยิ่งกว่าเดิมค่ะ เราก็เลิกไปหาหมอนะคะ แล้วก็ใช้เฉพาะเครื่องสำอางเขาอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าเราก็อยากหน้าใสเหมือนเขาใช่ไหมคะ คือเชื่อคนง่ายมากเลยนะคะ ไม่ดีเลยนะคะ น้องๆไม่ดีเลยนะ ก็ใช้ไปนะคะ นานพอสมควรเนาะ แล้วมันก็ผลักออกมาเรื่อยๆนะคะ เป็นสิวแบบ สิวหัวหนอง สิวอักเสบนะคะ แล้วเราก็จะไม่กดสิว คือเราทนใช้มากๆเลยอะ หลายเดือนนะคะ 2-3 เดือนนะคะ แล้วมันก็ ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ตรงคาง ตรงนี้นะคะ สองแก้มเนาะ นี่จะขึ้นรูปให้ดูเลยนะคะ มันแบบสิวเขอะเต็มหน้าเลยนะคะ ไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะคะ แบบ คือใครเห็นหน้าเราแล้วแบบ ตกใจอะค่ะ ที่บ้านนะคะ พ่อกับแม่ก็บอกว่าเฮ้ยหยุดใช้เหอะมันใช่หรือเปล่าเนี่ย คนรอบข้างเราบอกว่าให้ไปหาหมอเหอะ ไม่ต้องใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบ เฮ้ยจริงเหรอ คือมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ เราก็เลยยอมไปหาหมอนะคะ คือแบบว่า เราเข็ดมากๆเลยนะคะ กับการที่แบบว่าหลงเชื่อคำโฆษณาของคนอื่นนะคะ แล้วเราแบบ ไม่ได้ทันศึกษาไม่ได้ใช้วิจารณญาณของตัวเองให้ดีก่อนว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นน่ะมันดีกับเราจริงๆนะคะ เราใช้แล้วเราไม่แพ้อย่างเงี้ย แต่เรายัง ใช้แล้วสิวขึ้นเรายังทนใช้ไปอีกนะคะ มันยิ่งทำให้เกิดความเสียหายที่ผิวหน้าของเรานะคะ รู้ไหมคะว่ามันทำให้เป็นสิวที่เป็นหัวหนองแล้วก็กินเนื้อเข้าไปข้างในนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นหลุมสิวหนักมากนะคะ คือรักษาสิวหายไปแล้วนะคะ ก็มารักษารอยแผลเป็นแล้วก็มารักษาหลุมสิวอีกนะคะ ซึ่งมันเป็นการรักษาที่ หนักมากๆ แล้วมันใช้ทั้งเสียเงินนะคะ เสียเวลานะคะ แบบว่าแล้วก็เครียดมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะฝากถึง เพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังเป็นสิวเนาะ ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะ back to basic นะคะ กลับมาดูก่อนเนาะว่าเราอะแพ้อะไร ถ้าเราแพ้ตัวไหนนะคะ เราหาสาเหตุให้เจอก่อนเสร็จแล้วเราให้หยุดใช้ตัวนั้นไปก่อนนะคะ หยุดใช้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็ อยากให้ไปหาหมอดีกว่านะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้เนาะ ควรที่จะให้หมอกดสิวออกนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งเป็นสิวหัวหนองเนี่ย มันฝังอยู่อ่ะ มันไม่มี มันคือมันจะหายช้าค่ะ แล้วก็ห้ามกดสิวเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญพอในการกดสิวเองนะคะ มันก็จะเป็นรอยแผลเป็น แล้วก็ สิวนั้นนะคะ มันก็จะยิ่งอักเสบไปเรื่อยๆนะคะ มันจะ หายช้ามากๆเลยนะคะ ก็ควรที่จะไปหาหมอดีกว่านะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็คลินิกก็ยังปิดอยู่เนาะ ก็อยากให้น้องๆนะคะ หยุดใช้ครีมอันตรายในเน็ตนะคะ อันไหนที่มัน เป็น รีวิวที่แบบว่าเห็นผลเร็วขาวด่วนเนี่ยค่ะ พึงระวังไว้เลยนะคะ ว่ามันต้องมีสารอันตรายแน่ๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนระมัดระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ แม่ก็จะขอแนะนำนะคะสกินแคร์นะคะที่ตัวเองใช้อยู่แล้วใช้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะดีจริงๆไม่จกตาแน่นอนเลยนะคะ เป็นสกินแคร์นะคะของญี่ปุ่นนะคะ ที่เลือกเป็นสกินแคร์ของญี่ปุ่น เพราะว่าอะไร เพราะว่า ญี่ปุ่นนะคะเขาผลิต สินค้านะคะที่มันมีความปลอดภัยนะคะ มีผล test จากห้องแลบนะคะ มีการ test ซ้ำๆหลายครั้งนะคะ ก่อนที่จะผลิตเป็นสินค้าออกมาให้ลูกค้าใช้นะคะ แล้วก็เขามีกฎหมายนะคะ คุ้มครองผู้บริโภคที่ เข้มงวดมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นสินค้าที่ไม่ดีจริงนะคะ เขาจะไม่ผลิตออกมาเด็ดขาดเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ก็จะไม่มีสารอันตรายนะคะ ต่อผิวหนังเราแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่า กฎหมายคุ้มครองของเขานะคะ เข้มงวดมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่ามีลูกค้าใช้แล้วมันมีปัญหานะคะ มันก็จะถึงขั้นฟ้องร้องกันใหญ่โตเลยนะคะ ก็จะทำให้บริษัทนั้นนะคะ ถูกปิดไปนะคะ เขาก็จะไม่ยอมให้ เสียชื่อเสียงหรือว่า บริษัทตัวเองนะคะ ล้มละลายเด็ดขาดเลยนะคะ เขาจะเน้นแบบว่า พื้นฐานว่าผิวหนังเรามันมีสาร ประกอบอะไรบ้าง ก็จะเน้นบำรุง จากพื้นฐานของผิวของคนเรานะคะ ก็จะไม่นิยมที่จะใส่สารที่มันแปลกปลอมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ อีกอย่าง นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยของเขานะคะ ก็เป็นคนเอเชียเหมือนกันนะคะ เขาก็จะ วิจัยแล้วก็พัฒนาที่จะดูแลผิวของคนเอเชียนะคะ ได้ดีมากกว่าเครื่องสำอางจากฝั่งยุโรปนะคะ เมย์ก็เลยไว้ใจนะคะที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกนะคะก็เป็นโฟมล้างหน้าอีคานนะคะ ตัวนี้นะคะก็ผลิต จากวัตถุดิบจากธรรมชาติเลยนะคะ จะไม่มีสารอันตรายเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ทำจากซิลแล้วก็ ไข่มุกนะคะ ตัวนี้นะคือวิธีการใช้นะคะ เราก็จะใช้ตะข่ายตีโฟมนะคะ ให้เป็นโฟมเล็กๆนะ เราจะไม่ล้างหน้าแรงๆนะคะ จะลดการเสียดสีที่ใบหน้าของเรานะคะ จะใช้โฟมอนูโฟมเล็กๆนะคะ ตบๆนะคะ ตบๆเบาๆที่ใบหน้าของเรานะคะ แค่นี้หน้าของเราก็สะอาดแล้วนะคะ คือตั้งแต่ใช้ตัวนี้นะคะ มั่นใจได้เลยว่า สิวนะคะ ลดน้อยลงไปเลยนะคะ เพราะว่าล้างหน้าสะอาดมากๆเลยนะคะ แถมหน้าก็เป็นคนผิวมันอยู่แล้วนะคะ ก็ มันจะไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ เพราะว่า มันจะไม่ทำให้ผิวเราเนี่ยผลิตน้ำมันออกมาเกินค่ะ มันก็เลยทำให้ช่วยลดสิวลงไปได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆนะคะ ต่อมานะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วย ตัวนี้เลยนะคะ ครีมกันแดดนะคะ จริงๆก็เป็นครีมกันแดดของอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นครีมกันแดดที่คนญี่ปุ่นเขาแนะนำมานะคะ เขาซื้อมาฝากด้วยแหละ ตัวนี้แล้วก็ลองใช้แล้วมันก็ดีนะคะ มันเป็นเครื่องสำอาง Kanebo Ellie นะคะ Extra UV SPF 50 PA บวกๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ น้ำนมนะคะเพื่อนๆ ซึ่งลองใช้แล้วนะคะ ตัวนี้มัน จะไม่ตกร่องนะคะ นี่ตัวนี้มัน ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ เวลาเราใช้นะคะ คือผิวมันผิวธรรมดานะคะ ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็อ่อนโยนนะคะ เพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็สารอันตรายแน่นอนเลยนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ แล้วก็ คือมันไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ ขนาดเมย์ผิวมันนะคะ ยังใช้ได้แล้วก็ ทน หน้าทนไม่มันเยิ้มตลอดทั้งวันนะคะ ตัวนี้ ก็ปลื้มเหมือนกันนะคะ ถ้าหมดแล้วก็กำลังสั่งซื้อมาอยู่นะคะ นี่ก็ใช้ตลอดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่3นะคะ ตัวนี้เป็น สำหรับ ผิวแพ้ง่ายเลยนะคะ ตัวนี้เป็น EQ Think นะคะ สกินแคร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็น เหมือนเป็นครีม all in one นะคะ ช่วยเติมน้ำให้ผิวนะคะ ซึ่งดูส่วนผสมของเขาแล้วนะคะ เป็น ไฮยาลูรอนถึง 3 ชนิดเลยค่ะ กักเก็บน้ำให้เรามากกว่า 20% นะ แล้วก็มีวิตามินซีมากกว่า 3 ชนิดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ผิวใสแล้วก็ผิวอิ่มน้ำชุ่มชื้นนะคะ เหมาะที่จะเป็นครีมบำรุงเช้าเย็นของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วก็คนที่เป็นสิวนะคะ ก็ช่วยลดอาการแพ้เป็นสิวด้วยนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ก็ ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ เป็นไอเทมที่เมย์รักมากๆเลยนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นครีมสามัญประจำผิวเมย์เลยก็ว่าได้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ คือครีมตัวอื่นนะคะ บอกเลยว่า ใช้แค่แป๊บเดียวนะคะ ก็ใช้ไม่หมดนะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ ที่ต้องทิ้งไป แต่ว่ามี 3 ตัวนี้นะคะ ที่ใช้แล้วแบบหมดแล้วก็ซื้อมาเติมแล้วก็ซื้อมาตุนไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ ประสบการณ์การเป็นสิวนะคะ รวมถึงไอเทมเด็ดๆนะคะ ที่มาแนะนำในวันนี้นะคะ ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องสิวเหมือนกันหรือเป็นหลุมสิวนะคะ สามารถมาคอมเมนต์นะคะ ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็เมย์นะคะก็จะมีการอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับคลิปนะคะ การรักษาสิวหรือว่าการรักษาหลุมสิวนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรือว่า อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องสำอางญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามเมย์ได้ตลอดเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นเพื่อนกันเรายังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย